3 นาทีกับ doctorwe.com
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกันทุกวันได้ในเวลาหลัง 2 ทุ่มทาง Facebook และทาง YouTube โดยทาง Facebook เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ facebook.com/doctorweraphong หรือถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค้นหาคำว่า doctorwe.com สำหรับท่านที่สนใจอบรมการลงทุน วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตเปิดหลักสูตรกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด โครงการอบรมในครั้งนี้เราจะเปิดเป็นรุ่นที่ 3 โดยเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2557 และเรียนต่อไปเป็นเวลา 10 เสาร์ สถานที่คือมหาวิทยาลัยรังสิต อาคาร TST Tower ด้านหลังธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ สนใจติดต่อคุณก้อย โทร 0811739000 โดยมีวิทยากรผู้มีชื่อเสียงของประเทศไทยหลายท่านด้วยกันดังนี้
มาดูกันสักนิดครับว่าวิทยากรที่จะมีอยู่ในการหลักสูตรการอบรมการลงทุนครั้งนี้มีใครบ้าง ท่านแรกคือคุณกรณ์ จติกวณิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งจะมาคุยให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องทิศทางการลงทุนทั้งในปีนี้และปีหน้า
อีกคนหนึ่งคือดร.กอบศักดิ์ภูตระกูล ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ดร.จะไปแนะนำให้เราฟังเกี่ยวกับการลงทุนในระยะยาวในเศรษฐกิจที่ผันผวนอยู่ในปัจจุบันนี้
ท่านถัดมานะครับคือดร.สมจินต์สอนไพศาล ดร.สมจินต์เป็นนายกสมาคมจัดการการลงทุนและเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทย ไปดูกันว่าดร.สมจินต์มีมุมมองในเรื่องของการจัดการการจัด portfolio จะต้องมีเงินเท่าไหร่จะต้องลงทุนหุ้นเท่าไหร่จะต้องมีทองคำเท่าไหร่ไปดูกันว่าเขาจัดพอร์ตกันอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ
วันนี้เราไปฟังอาจารย์ประกาศิต ทิตาราม สมญานามว่า Wave Rider จะมาคุยให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของทำกำไรจากหุ้นด้วยกราฟ Technical Analysis
Volume หายอยู่ๆก็ตุ้ม นี่ฮะ peak เดี๋ยวก็หมด นะฮะ นี่ครับแท่งยาว volume peak ปื๊ด อีก2วันเป็นไงครับไม่ไปไหน ครับ พอนึกออกไหมครับ ดังนั้น ส่วนใหญ่พวกเราจะชอบตื่นเต้น most active อยู่ๆราคาก็แบบโกด 20% ภายใน1วันหุ้นอะไรเนี่ย มาลุกขึ้นซื้อเสร็จนิ่ง นะครับคืออย่างเงี้ยต้องระวังก็คือ ถ้าแท่งราคามันยาวมากแล้ว volume peak เยอะๆเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับมันนะ มันวิ่งเดี๋ยวมันจะพัก อยากได้ไปเช็คข่าวก่อนจริงไม่จริง อยากได้แล้วเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆมันไม่ไปไหนหรอก นะไม่ไปไหนใจเย็นๆแต่ถ้ามันวิ่งไม่รอเราเลยก็ตัวอื่น ก็ได้ <laughs> หุ้นมีตั้งเยอะกิจการดีมีตั้งเยอะตัวอื่นก็ได้นะครับไม่ใช่แบบไอ้ตัวนี้ต้องเอาแล้วไปแย่งกันซื้อก็ไม่มีประโยชน์นะ ครับ เนี่ยฮะลักษณะราคายาวๆวอลุ่มเยอะๆอย่างเงี้ย แป๊บเดียวฮะปึ๊บปึ๊บหมดนะฮะปื๊ดหมดปื๊ดหมดแป๊บเดียว คือพวกนี้บางที หุ้นที่มันวิ่งหลายๆช่องภายในวันเดียวแล้ววอลุ่มเยอะๆเนี่ย ผมจะไม่ยุ่ง มันเก็งกำไรเกินไป ผมชอบหุ้นที่ วิ่งไม่กี่ช่อง วอลุ่มสม่ำเสมอ ทำไมครับ มันถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นมันจะไปโตไปต่อเนื่อง ถือได้นานๆสบายใจซื้อแล้วก็ไปเรื่อยๆค่อยๆโตอย่างนั้นดีกว่า นั้นอาการที่ราคาหุ้นอย่างเงี้ย บางทีผมเห็นปั๊บผมก็ผ่านผมไม่เลือก นะครับ เพราะว่าหุ้นที่ชอบปื๊ดวอลลุ่มเยอะๆพักปื๊ดอย่างนี้ไม่ไหวครับ มีในพอร์ตแล้วจะตาย หัวใจมันไม่ได้ <laughs> นะครับชอบที่แบบ วอลลุ่มไม่มาก เยอะพอสมควรแต่สม่ำเสมอแล้วก็ราคาก็ขึ้นขึ้นขึ้นตลอดอย่างนี้ดีกว่า นะฮะดีกว่า นะครับอย่าไปหาอย่างนี้นะเหนื่อย นะครับ มีใครถามเรื่องประเด็นเรื่อง volume ไหมครับ volume กับราคา มีไหมครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่อง gap นิดนึง gap การเกิด gap คืออะไร แก็บในกราฟก็คือหมายความว่า วันนี้ แท่งเป็นแบบนี้ วันรุ่งขึ้น ราคาเปิด เขาเรียกเปิดกระโดด ก็คือ ราคาปิดไว้ตรงนี้วันรุ่งขึ้นเปิดลอยขึ้นไปเลย ไม่มีการซื้อขายระหว่างนี้ ไม่มีการซื้อขาย ในระดับราคาระหว่างนี้เลย กระโดดไปเลยอันนี้คือการเปิดแก็ป นะครับ หรือกระโดดลง ลงเลย เกิดแก็ปขาลง ไม่มีการซื้อขายระหว่างนี้กระโดดลงมาเลย การเกิดแก็ปเกิดอะไรครับ เกิดได้ยังไงครับทำไมเพียงข้ามคืน ราคามันถึงไปเลยหรือลงไปเลย ต้องมีอะไรเข้ามามี information อะไรเข้ามาในคืนนั้น นะหรือมีข่าวหรือมีอะไรออกมาทำให้ อะไรครับ ทำให้นักลงทุนเนี่ยคิดว่า ไอ้ราคาที่มันซื้อขายกันอยู่เมื่อวานเนี้ยหรือซื้อขายกันอยู่วันเนี้ย มันไม่ใช่ละ มันต้องสูงกว่านี้ หรือมันต้องต่ำกว่านี้ งั้นการเกิดแก็บจะเกิดจากการมี information ใหม่เข้ามานะครับมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาทำให้นักลงทุนพอรับรู้ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเขาไปประเมินราคากันด้วยตัวเองว่าไม่ใช่ละ ต้องแพงกว่านี้หรือไม่ใช่ละ ต้องถูกกว่านี้ พอวันรุ่งขึ้นก็เปิดแก็บกระโดดลงมาเลย นะครับดังนั้นการเกิดแก็บเนี่ยถ้าเป็นหุ้นในต่างประเทศคุณจะเห็นบ่อยๆเวลาที่เขาทำไมครับ ประกาศ อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ประกาศ QE ประกาศอัตราดอกเบี้ย นะครับ ประกาศตัวเลขตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นประกาศเสร็จปั๊บอ่ะกระโดด กระโดดขึ้นกระโดดลงอีกเรื่องนึงนะ บ้านเราก็เหมือนกัน บ้านเราส่วนใหญ่ประกาศอะไรครับผลประกอบการ เก็งกันว่าผลประกอบการจะดีราคาขึ้นดีจริงกระโดดเลย ไม่ดีอย่างว่าก็กระโดดลงไง นะครับ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดการเกิดแก็บเนี่ย เรา มันมีนัยยะใน การประเมินสถานการณ์โดยใช้เทคนิคอลนะครับ ก็มีการแบ่งประเภทของแก็บ ออกมาเป็น4ประเภท แก็บประเภทแรกเรียกว่า common gap common gap จะเกิดในบริเวณที่หุ้นมีการพักตัว หุ้นวิ่งไปข้างๆไม่มีแนวโน้มไม่ไปไหน จะอยู่ราคาก็กระโดดขึ้นอยู่ๆราคาก็กระโดดลงแบบนี้เรียกว่า common gap นะครับ พบได้ทั่วไปไม่มีนัยยะสำคัญอะไร เพราะเวลาที่หุ้นพักตัวมีการซื้อขายเยอะไหมครับ ไม่เยอะ นะครับ ดังนั้นการมีแก็บในระหว่างที่หุ้นพักตัวเรียกว่า common gap จึงไม่มีนัยยะสำคัญอะไร นะครับ แต่ ถ้า ราคาขึ้นมาชนแนวต้าน แนวต้านคืออะไรครับคือการที่ราคามาที่ระดับราคานี้ ราคานี้ ราคาเดิมครับ แล้วก็ไม่ผ่านสักทีหนึ่ง อันนี้เรียกว่าแนวต้าน หรือ แนวรับก็คือราคาถอยลงมาที่ระดับราคานี้ราคาเดิมราคาเดิมแล้วก็ไม่ผ่านลงไปสักทีหนึ่งลงมาทีไรก็ขยับขึ้นลงมาทีไรก็ขยับขึ้นอันนี้คืออาการของแนวรับ นะครับเวลาที่ราคามาใกล้ๆแนวต้านหรือแนวรับ แล้วอยู่ๆก็ สมมตินี่คือแนวต้านนะครับราคามาอย่างนี้ปึ้งอยู่ๆก็ตุ่ม กระโดดข้ามไปเลย ช่องตรงนี้ หรือ ลงมาใกล้ๆนี้แล้ววันลงขึ้นปึ้งกระโดดลงมาเลยช่องตรงนี้ เรียกว่า break away gap break away gap นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับราคาไปใกล้ๆระดับราคาที่มันเคย ใกล้แล้วก็ไม่ผ่านใกล้แล้วก็ไม่ผ่าน แล้วพอวันรุ่งขึ้นกระโดดข้ามไปเลย แสดงว่ามีปัจจัยเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหรือมีข้อมูลอะไรเข้ามาสักอย่างเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นๆแล้วทำให้เกิด การเปลี่ยนความคิดของนักลงทุนทันที หรือ ส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเกิดจาก fundamental change นะครับปัจจัยพื้นฐานของกิจการเปลี่ยน ทำให้คนมองว่าที่ระดับราคาที่มันเคยขึ้นไปแล้วไม่ผ่านเนี่ย อาการนี้ราคานี้ขึ้นไปแล้วไม่ผ่านขึ้นไปแล้วไม่ผ่านแปลว่าอะไรครับ แปลว่าส่วนใหญ่พอขึ้นไปราคานี้เขานักลงทุนมองว่าแพงเกินไปไง มันก็เลยไม่ผ่านสักทีหนึ่ง ขึ้นไปใกล้ๆก็ขายเพราะว่าแพงเกินไป นึกออกไหมครับแต่พอขึ้นไปใกล้คราวนี้มันกระโดดข้ามไปเลยเป็น break away gap แปลว่าอะไรครับ แปลว่าที่ผ่านมาที่เขามองว่าแพงเกินไปเขามองว่ามันไม่แพงละ การที่นักลงทุนอยู่ๆจะมองว่าเคยมองว่ามันแพงแพงแพงแล้วอยู่ไม่แพงละ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า แพงกว่านี้ก็คุ้มที่จะซื้อไง มันก็เลยกระโดดข้ามไปเลย นะครับ break away gap จึงเป็นสัญญาณสำคัญที่ technical analysis อ่านเห็นแล้ว สามารถรู้ได้เลยว่า มันมี information ทางพื้นฐานที่เปลี่ยนไปจากเดิม จึงเป็นสัญญาณซื้อ นะฮะ break away gap มันจึงเป็นสัญญาณซื้อครับ นะครับทางเทคนิคคือเห็น break away gap ปั๊บซื้อครับ แต่รายย่อยที่ไม่รู้เทคนิค เห็น break away gap กลัวครับ เพราะยึดติดกับแนวต้านเดิม เคยไปไม่ผ่านไปไม่ผ่านแพงเกินไป เบรกปุ๊บเหรอขาย <laughs> กลัว นะครับแต่ Technical Analysis ไม่กลัวครับเห็น Break Away Gap นี่กระโดดเข้าซื้อเลยครับ ยิ่ง Break Away Gap ที่เปิดกระโดดข้ามแนวต้านแล้ว volume buy เข้ามาเยอะๆ แท่งที่มันข้ามเนี่ยแท่งที่มันกระโดดข้ามเนี่ยแล้ว volume buy เยอะๆแบบนี้ยิ่งต้องรีบซื้อเลยครับปึ้งกระโดดข้ามอย่างนี้นะแล้วแท่งเนี้ย volume buy มากกว่า 65% นะ buy เกิน 65% ของแท่งนี้นะ วันรุ่งขึ้นนี้ต้องรีบจัดเลยครับไม่งั้นตกรถ นะครับ
งั้นเหมือนบ้านปูเลยเร็วๆเมื่อเร็วๆนี้
เมื่อเร็วๆนี้มันเพิ่งแตกพาไปนะ <laughs> ให้ดูก็ได้ ถามก็ดี อันไหนครับ
แบบเริ่มเลย
อันนี้เหรอ อันนี้จริงๆ จะบอกว่าเป็น break away gap ได้ไหม พอได้ แต่จริงอย่างเงี้ยลงมาเยอะๆอย่างเงี้ยแถวนี้มันจะบอกว่าแนวต้านได้ไหมอะ ไม่ค่อยอยากเรียกเลยอะ <laughs> นะอย่างนี้ไม่ค่อยอยากเรียกว่าแนวต้านเท่าไหร่นะครับ อยากให้ดูอย่างนี้มากกว่า แบบนี้คือหุ้นลงมาเยอะแล้วพักแล้วก็กระโดดโอเคอย่างนี้จะถือว่าเป็น break away gap ได้ไหมได้ครับแต่ว่าเนื่องจากในอดีตเนี่ยมันลงมาเยอะมากดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ย ถึงเปิดกระโดด ก็วิ่งไม่แรง เพราะอะไรครับอารมณ์ตลาดคือคนติดบ้านปูเยอะไง เปิดกระโดดขึ้นมาก็โดนขายสวนนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ให้ดูตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่ใช่แกปตรงนี้ก็คือเป็น common gap นะครับเพราะว่าเห็นไหมครับหุ้นราคาหุ้นแกว่งขึ้นแกว่งลงถูกไหมดังนั้นช่องตรงนี้ก็เป็น common gap ไม่มีนัยยะอะไร นะครับแต่ที่จะให้ดูคืออันนี้ครับ ย้อนไปในอดีตของเขา ดูวีก็ได้ นะฮะ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้อาจจะไม่เห็นทำงี้ก็ได้ ตีแนวนอน เห็นไหมครับ นี่ราคาหุ้นแกว่งอยู่แถวนี้ตั้งเป็นปีนะปี 2005 ถึง 2011 เห็นปะ นี่ advance นะครับแกว่งอย่างเงี้ยเป็นปีเลยเห็นปะเห็นไหมครับ แล้วอยู่ๆก็ เนี่ยครับ อันนี้ครับ break away gap break away gap อันนี้ครับ เป็น จุดปล่อยตัวที่บอก technical analysis เลยว่า ซื้อครับ ยังไงก็ต้องซื้อครับ เพราะ เนี่ยครับ แนวต้านระดับ 5 ปีครับ ไม่ผ่านแล้วเบรกครับ นะครับ ซื้อครับ ยังไงก็ต้องซื้อครับ นี่คือ break away gap ครับ นะครับ พอเข้าใจไหมครับ ซึ่งพอซื้อแล้วเนี่ยมันก็ไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ฮะ100 106 บาท 107 บาทตรงนี้ฮะ เสร็จก็นี่เลยครับ เตลิดเปิดเปิงไป300 บาทเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ คือส่วนใหญ่พออย่างเงี้ย รายย่อยยังงงครับ รายย่อยไปซื้อแถวนี้ครับ นะฮะ รายย่อยจะเริ่มซื้อแถวนี้ครับ150แต่เทคนิคถ้าเฝ้าหุ้นอยู่นะครับ ซื้อตั้งแต่ตรงนี้เลยครับ105 110นี่ก็ใส่กันไม่ยั้งแล้วครับ เพราะนี่คือ break away gap ครับ แนวต้านระดับ 5 ปีครับ แล้วกระโดดข้ามปึ้งอย่างนี้เนี่ยครับ kick off เลยครับ นะฮะ นี่คือสัญญาณสำคัญอันหนึ่ง break away gap อีกอันหนึ่ง continuous gap